ที่ดอยอ่างขางฮะตอนนี้เช้าหกโมงครึ่ง อากาศเย็นที่สี่องศา ข้างหน้าเป็นรีสอร์ทที่พักริมชายเขา แปดสิบพรรษาตอนนี้เวลาเจ็ดโมงเศษๆนะฮะวันนี้ไม่มีแมคคานิก เชิญครับ พญาเสือโคร่งเช้าเช้าเจ็ดโมง ดอยอ่างขางสวนแปดสิบพรรษา อ่ากลุ่มอ่างขางเราแปดคน สาวๆมาชมลมโล มาชม พญาเสือโคร่ง ไปเดิน ซากุ บกยอดหญ้าอยู่ที่ศูนย์องศานะนี่แม่คะนิ้งเกาะเป็นฝ้าสีขาว ที่ขาวๆนี่คือคะนิ้ง จะเป็นหิมะ พอเหรออ่านี่
ถ้าโบยมันจะถี่ไอ้นี่สวนเขาข้างในเขาไปในหมู่บ้านเขา ครับโครงการหลวงหมดแม่เมื่อก่อนเขาปลูกฝิ่นกันแถวนี้ แล้วมาเป็นโครงการ
อันนี้อันนี้ท้อเหรอเนี่ย
ครับ อันนี้ท้อครับอ่ะนี่ท้อ
ดูเลยตายแล้ว
โอ้ยมีมี ไอ้นี่กีวีนะ
ฮะ
อันนี้ต้นกีวีเนี่ย
เนี่ยกีวีเหรอ
นี่กีวีเขากำลังพันต้นมันเขาตัดแล้วมันก็จะออกใหม่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยสวนแถวนี้นะครับอ่ะมันจะออกขาวพรมไปหมดเลย แล้ววันนี้มันไม่ขาวมันแห้ง
อืม
อันนี้กีวีนะเออสาลี่สาลี่ลืมไปครับ
<laughs>
สาลี่
มันเออมันสระอี้อี้ด้วยกันเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเกิดเนี่ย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 ที่เขาคนไปถ่าย
นะ เนี่ยแม่คะนิ้งนี่จะตามก้านเนี่ย
ครับเนี่ยครับ
รถกระจก ไม่ต้องจอดหรอก ละลาย รถกระจกนี่ เออนี่
แม่แปดโมงแล้วนะ
เราดูแค่นี้แปดโมงแล้วไปต้องลง
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจอดให้ดูนี่อ่ะ
อ่า มันแปดโมงแล้วแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ
เนี่ยเนี่ยมันยังไม่เกิดมากมายเท่าไหร่
อ่า
มาแม่
อืม อืม ไม่ได้ก็ไม่ไปดิ
ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสมันไม่ได้ซีเรียสมันแม่
เอออย่า อย่าเจาะเลือด โอเค
จากนี้ไปกินข้าวแล้วแม่ไปเก็บของของแม่เลยอ่ะ
ไป นี่สวน
โอเคไหมพ่อ
สวนอะไรเนี่ยทับทิม
สวนสาลี่พ่อ
สาลี่อ๋อนี่ต้นสาลี่แม่คะนิ้งเกาะกิ่งอยู่เลย อืมไปได้เหรอ คะนิ้งอยู่บนพื้นหญ้ายอดหญ้านี่ศูนย์องศา โอเค
เนี่ยถ้าเรามาอีกหน้าหนึ่งเรามาขโมยมันได้เลย
อืม
เนี่ยอยู่ออกลูกข้างๆเนี่ยขโมยหมดอ่ะ
อืม
มันไม่เห็นเราหรอก
เออ
โอ้ดอกนี่อายดอกฟินแม่ ดอกฟินนี่จะเป็นดอกที่สวยที่สุดในโลกแต่เป็นดอกอันตราย